สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู วิธีการแก้ไขน้ำมันล้นคาบูนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสรุป นะครับ สรุปรวมไปเลยนะครับ มันหลักๆแล้วก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ วิธีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราถอดมาแล้วเราเจอลูกลอย ลูกลอยที่มันรั่วเนี่ย มันจะมีน้ำมัน น้ำมันขังอยู่ด้านในเนี่ยแบบเนี้ย ต้องเปลี่ยนลูกลอยใหม่นะครับ มันมีขายอยู่นะครับ ถ้าเราเจอลูกลอยทิ้งมันรั่วแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีน้ำมัน ขังอยู่ด้านในเนี่ยแบบนี้ใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ เอาละ เรามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะ เอ่อถ้าต้องทำการแก้ไขนะครับ มันมีหลายสูตรเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะมัดรวมเลยแล้วกันนะครับ เอาสูตรแรกนะครับ สูตรแรกเนี่ย เราจะใช้ตะเกียบนะครับ นี่ไม้ตะเกียบ ไม้ตะเกียบเหลาให้ตรงเนี้ย เข้ากับรูตรงนี้ได้นะครับ นี่เข้ากับรูตรงนี้ได้แล้วเราก็ปั่นนะครับ ปั่นปื๊ด นะ ปั่นปื๊ดอย่างเงี้ยแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันสกปรกเยอะนะครับ ให้เราใส่กากเพชรนิดนึงนะครับ ใส่กากเพชรแบบละเอียดนะครับ ใส่กากเพชรละเอียด ใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วเราก็ปั่นปื๊ดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ ดูว่ามันสะอาดหรือเปล่า ถ้าสะอาดแล้วก็พอนะครับ แล้วเราก็ต้องเอาน้ำมันเบนซินล้างให้สะอาดนะครับ อย่าให้มีกากเพชร เหลือนะครับ อย่าให้มีกากเพชรเหลือ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้าเครื่องทำให้เครื่องเราเสียได้นะครับ ต้องล้างให้สะอาด อันนี้อันที่หนึ่ง ส่วนอันที่สองนะครับ ที่เราจะต้องแก้ไข นั่นก็คือตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เราจะใช้ แผ่นสังกะสี อันนี้จะเป็นสังกะสีนะครับ เราก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดแล้วก็พับใส่ตรงนี้ นี่พับใส่ตรงนี้ ใส่เพื่ออะไรนะครับ ใส่เพื่อที่จะปรับระดับน้ำมันในห้องลูกลอยเนี่ยให้มันน้อยลงนะครับ เราเสริมตรงนี้ปุ๊บระดับน้ำมันมันจะน้อยลงนิดนึงนะครับนี่เราจะเสริมตรงนี้ไว้นิดนึง เสริมหนึ่งชั้นนะครับ พับแล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ผมจะแกะให้ดูนี่นี่นะครับ พับเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยสวมนะครับนี่ แล้วก็ค่อยสวมเข้าไป เนี่ยมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ไม่หลุดแน่นอนนะครับ อันนี้อันที่สองผ่านไป ถ้ามันยังไม่หาย ยังไม่หายอีก แล้วก็แก้เพิ่มเข้าไปอีกก็คือใช้ลวดนะครับ อันนี้จะเป็นลวดเบอร์เล็กนะครับมีลวด ใช้ลวดเบอร์เล็ก แล้วก็พันตรงนี้นะครับมีพันตรง ไอ้เข็มลูกลอยตรงนี้นะครับ พันพันแค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็พันปุ๊บเนี่ย อันนี้ผมพันไว้แล้วนะ เพื่อนเห็นไหมครับ พันแค่รอบเดียว พันไว้เวลาที่เราใส่ ตรงเข็มลูกลอยใส่ลูกลอยตัวเนี้ย มันจะทำให้ระยะฟรีมันน้อยลง นะครับ ระยะฟรีมันน้อยลง เนี่ย ระยะฟรีมันน้อยลงแล้วมันก็จะกดมันจะมีระยะในการกดเยอะขึ้นนะครับ เนี่ยมันก็จะช่วยได้นะครับ นอกจากนั้นนอกจากนั้นยังมี เอ่อ นอกจากนั้นถ้าเกิดว่ายังไม่หายให้เราเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าแก้ทั้งหมดนี้แล้วยังไม่หายให้เปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้มันสึกมันหลอมาก มันสึกหลอมากครับเปลี่ยนเข็มลูกลอยใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเข็มลูกลอยใหม่ทำทั้งหมดแล้วยังไม่หายก็เปลี่ยนคาบูใหม่ได้เลยนะครับ คาบู ของเทียมมีเยอะแยะนะครับคันละร้อยกว่าบาทสองร้อยนะครับ ก็ถ้าแก้ทั้งหมดแล้วไม่หายก็เปลี่ยนคาบูใหม่ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีการมีเยอะแยะนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ